มาแล้ว อุ้ย ใครวาง
เดี๋ยววางเอง
เอ้ย ผมมีทั้งสองอันเลย
ให้เพื่อนวางก็ให้เพื่อนวางแล้ววาง
ห้า นะวาง วางฟาร์มไปอีก ลืม เอ้ย แล้วไม่วางอ่ะ เพื่อนไม่วาง เออ ช่างไม่เถอะ
โอ้เลือกไปเยอะด้วย เลือกไป
เอ้า แล้วไปวางที่หลัง อะไรเดี๋ยวแต่งตัวอะไรของมันเนี่ย What the heck What นายทำอะไรของนายเนี่ยทำไม เอาแล้วขายนะ แล้วมาวางตรงนี้ โอ้ เจริญแล้ว เจริญอีกแล้ว วางไม่ได้ เดี๋ยวช่วยวางแล้วกัน เนี่ย ให้ค่าตัวเนี้ย 200 ตัว BCQ เนี่ย
โอ้
เอาเราไม่ได้ What แล้วบีไม่เอาอันนี้มาวางอ่ะ ไอที่เป็นแบบลบอันนี้ออก จิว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  จิวจิวเย้ ดูดิ อ่ะช่วยมัน
โอ้สีโคตรสวยเลยทุกคน โอ้สีโคตรสวยโคตรสวยเลย
Skin legendary ผมก็ได้มาเมื่อกี้ สุ่ม3กล่องได้มาแค่อันเดียวเอง legendary เป็น skin แบบบีบอะเป็น เขาเรียกอะไรสีใสๆก้อนเมฆพระอาทิตย์อะไรเนี่ย
โอ้มีไอ้ตัวนี้ด้วยตัวฆ่า แล้วตามไป แล้วก็ไอ้ตัวนี้
เอาวางตัวกัน ไงให้ตัวจิ้มจิ้วและไอตัวนี้ยิงไป ได้มา 2,000 แล้ว โอ้โห เอาเงินเยอะแยะนี่เอาไปทำอะไร มีเงินตั้งเยอะแยะ อัปเกรดหน่อย ป๊อก นั่นแหละ แล้วเขาอัปเกรดนี้ด้วย นี่อัปเกรดอีก โอ้เพื่อน <laughs> โอ้ทัวอะไรเนี่ยไอ้เด็กๆเนี่ยนะ วางช่วย วาง ป๊อก อ้าวรถอัปเกรดไปอีก เอาเลยชนะแน่นอน เงินเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวแบ่งได้ เนี่ยตรงกดแบ่ง เงินให้กันได้โคตรดีอ่ะ ออก 2,500 ฟาร์มเต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มแล้ว ยังไงก็ชนะแน่นอน ตอนนี้ก็เงินเยอะแล้ว เอ้ยใจเย็น อ๋อยังอัปเกรดไม่ได้ คืออัปเกรดตันหมดแล้วใช่ป่ะคือตันหมดแล้ว เดี๋ยวไปอัปเกรดอันนี้ก่อน โอ้โห 14มันได้เงินดีโคตรเยอะเลย เอาไป อัพให้ตันไปเลย มา ตื้ม อ่ะ อัพตันไปเลย ย้ำไฟ วางอีก อ่ะ วางเยอะๆ อย่าบังดิ <laughs> รู้เรื่องด้วย เอา ยังไงก็ชนะ <laughs> ยังไงก็ชนะแหละ โหมด easy อ่ะ ใช่ไหมเออ ใช่ โหมด easy ก็แพ้ก็ให้มันรู้ไป เออ ขนาดนี้แล้ว มา ชนะแน่นอน มา เว็บสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่เว็บสุดท้าย เขาอัปเกรด minigun ก่อน นี่แหละ เอ้า ค้าง นี่ มาแล้ว อัปเกรด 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 อัปเกรดให้ตัดไปเลย นี่ ชนะแน่นอน เพื่อนไปวางอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้นะนะ มา เว็บสุดท้ายแล้ว ถึงยัง เอาแล้วใครมันขายออกเนี่ยนะ อัปเกรดให้ อ้าว หมดแล้วเหรอ บอสมาแล้ว เลือด20,000 โคตรโปกเลยบอสอะ มา 70,000 บาท 70,000 บาทนี้ ขอเอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอ้โห ให้อย่างแพงอ่ะ เนี่ย 2 อันก็หมดแล้วเนี่ย แล้วมันก็แพงเกิน เยอะอยู่นะ เออ เอาไปมันแตกแล้ว ชนะแบบ easy นั่นแหละ บอสมันโคตรกากเลย บอส easy ก็สำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย